เดี๋ยวไปดูตอนเช้า สตาร์ทเครื่องตอนเช้า จะเอาไปหาช่างให้ช่างเขาดู ความจริง ถ้ามีคนถ่ายตรงนี้ก็จะดังแรงมาก แต่ครั้นี้ ถ่ายข้างในก็น่าจะได้ยินนะ <coughs> แต่มันไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะสตาร์ทแล้วก็ถ่ายข้างนอกกันเนี่ย เปิดฝากระโปรงให้มันชัดเจนจะได้รู้อาการว่า อาการมันดังประมาณไหน มันไม่ชัดเจนวินิจฉัยไม่ถูก เนี่ย <coughs> จะให้ช่างเขาฟังด้วย ว่ามันดังประมาณไหนนะ ว่าประตู <coughs> เดี๋ยวจะสตาร์ทนะเอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆมันจะได้ยินเสียง เปิดปั๊บพัดลมสวิตช์พัดลมหมุนเลย ยังไม่ทันเปิดสวิตช์ไปเลยมันหมุนแต๊กเหมือนมีไฟค้างอ่ะ สตาร์ทเลย เห็นไหม ดังสนั่นเลย อันนี้ครั้งแรกตอนเช้าทุกเช้าหรือว่าครั้งแรก ทุกครั้งที่จอดนานนะเดี๋ยว อันนี้ตอนเช้านะ ตอนไหนก็ช่างถ้าจอดนานอ่ะเดี๋ยวไอ้รอบเครื่องก็จะสวิงเดี๋ยวเขาตกลงมาไม่แปลกเดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อน ลองสตาร์ทอีกรอบนะ สตาร์ทอีกรอบจะไม่ค่อยดังละ นะไม่ดังละ แล้ว ครั้งต่อไปก็ไม่ดังเหมือนกันเพราะว่า มัน เหมือนจะแบบน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงอ่ะครั้งแรกๆทำไมมันดังเพราะอะไร มันเป็นโซ่หย่อนหรือมันเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวดับอีกรอบนะ เราจะดับอีกรอบ <coughs> รอบเครื่องกับปกติ มันจะครั้งแรกๆมันจะขึ้นมาสักพักหนึ่งมันถึงจะลง ดับนะ แต่สตาร์ทอีกครั้งที่3นะ จะไม่ดังละ มันจะดังครั้งแรกเลยเหมือนแบบเครื่องจะพังอ่ะประมาณเครื่องเหมือนเครื่องจะ เจออะไร กระแทกแรงๆเหมือนมีโซ่อ่ะประมาณโซ่ตรงเนี้ย ตรงข้อเหวี่ยงตรงหัวกะโหลกนี่แหละ มันจะสวิงป๊ากพอน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงปุ๊บมันก็จะเงียบ มันเป็นเพราะอะไรเรา เป็นเพราะโซ่หย่อนเหรอหรือว่าเป็นเพราะ ไอตัววาล์วกักน้ำมันนะ ไม่มีหรือยังไง ทั้งที่ปกติมันไม่น่าดังนะ ทุกครั้งที่สตาร์ทไม่เคยดังไง อาจจะดังแต่ไม่ทันสังเกตหรือไม่ได้ดังแรงขนาดนี้จนน่าเกลียดแต่ตัวเนี้ยมัน กว่าจะน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงได้เนี่ยโอ้โหนาน คือไอ้ตัว ฝักบัวหรือว่าไอ้ตัวปั๊มน้ำมันเนี่ย มันจะมีวาล์วเปิดปิดเหมือนกับน้ำ ปั๊มหรือเปล่า ถ้ามีวาล์วเปิดปิดวาล์วไอ้ตัวนั้นมันจะรั่ว พอมัน ปิดสวิตช์ไว้ปุ๊บหรือดับเครื่องไว้ปุ๊บเนี่ยมันจะไหลลงก้นแท้งหมด มันไม่ค้างไว้นะ ถ้ามันค้างไว้ก็จะต่อเนื่องเลยใช่ไหมไม่ต้องรอดูด สตาร์ทปุ๊บมันก็ขีดเลยมันก็ไม่ดัง แต่คราวนี้มันต้องรอดูดปั๊มขึ้นมา อย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุนี้หรือเปล่าจากเราวิเคราะห์นะ แต่เราก็จะอยากให้ช่างเขา ดูให้นะ ว่าเผื่อเขามีประสบการณ์เผื่อเขารู้ ว่าอ๋ออาการอย่างเงี้ยรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันแก้ไขได้ไหมมันแก้หายไหม มันน่าจะแก้ไขได้นะ อย่างนั้นรถทั่วประเทศมันก็เป็นอย่างนี้กันหมดเลย <laughs> ก่อนหน้านั้นเราก็ไม่เป็นพอเราไปยกเครื่องใหม่หรือทำเครื่องใหม่นี่แหละมันถึงเป็นไง เป็นทั้งสองเจ้าเจ้าแรกก็เป็นเขาก็ให้เหตุผลว่า มันเป็นธรรมดาครั้งแรกอ่ะมันสตาร์ทมันก็ กว่าจะดึงน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงโซ่ได้ มันก็จะ ดังอย่างนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่จะไปซ่อมอ่ะมันไม่เป็นไง เราซื้อรถมามันก็ไม่เป็นสักทีสตาร์ททีไรก็ได้ทุกรอบมันก็ไม่ได้ดังอย่างนี้อันนี้สตาร์ท ทุกครั้งที่มันจอดนานอ่ะชาวบ้าน ต้องออกมาถามอ่ะเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านต้องถามเฮ้ยรถเป็นไรอ่ะ <laughs> มันดังเกินมันดังแบบ ดังออกไปถึง บ้านสองหลังสามหลังนู่นอ่ะมันดังแรง เดี๋ยวไปหาช่างวันนี้จะถามอาการช่างก่อน ว่าช่างเขาวิเคราะห์ให้ว่ายังไงเขาอาจจะมีประสบการณ์เคยรู้เนาะ แต่วิธีการซ่อมก็จะซ่อมแบบไหนก็ไม่รู้